เออ วิ่งออกกันให้จ้าละวัน
ไอ้เกมไม่งป้าบ้า
ปีต้องตีเลย
วิ่งออกกันให้จ้าละวัน
เอาเอง
มา
ไหนว่าไอ้ฟุกไอ้ฟุกอยู่ไหนไอ้ฟุก มาครับแล้ว
เอาต่อตัวต่อตัว
กระโดด
ประเพณีประเพณี
อ้าวเขาจะเล่นด้วยอ่ะเอาไงดี
ประเพณีประเพณีประเพณี
มองเลย
ประเพณีประเพณี
ประเพณี ประเพณีต่อตัวต่อตัว
นั่นลูกไข่มันนั่นตัวแดงๆยืนยุ่งน้ำเห็นไหม
แต่วะ
เออวะ
แล้วก่อน
นั่นน่ะแดงนั่นน่ะ
ลาก้อนอะไร
ไม่นะเขาบอกลาก่อนเราแล้วเอาไงดีกูลืมแอดไปด้วยอ่ะ
เฮ้ยลาก้อนอะไร
เดี๋ยวนะ
มันเป็นใครวะ มันเป็นใครวะยังไม่รู้จักเลย
กูว่ากูไม่ทันแล้ว
ท้อง
กูไม่พยายามเลยอ่ะ
เล่นโลกกันหมดเลย
กูหมกกูหมก
กูไม่พยายามดีกว่าวะไอ้เหี้ย
กูหมกกูหมกทองกูหมกทอง
อ้าวไอ้คุณ คุณรู้สึกยังไงบ้างคะที่ปิดเทอมแล้วคุณดีใจไหม
โอ้โห
กูหมกทองกูหมกทองไอ้เหี้ยกูยังไม่ฆ่ากูหมกไว้ก่อน
เป็นคนกำลังชื่อก้อนอะไรก็ไม่รู้ดำๆเดินมา
ฟุกฟุกเอาทองมาเอาทองมา
เป็นนางร้ายอ่ะ
ฟุกฟุกฟุกมาหากู
แม่งจับเลย
ฟุกมาหากูมาหากูมาหากู
เข้ามาจ้าได้แค่5 คนนะกูเสียดายว่ะ
ฟุกมาหากูฟุก
ไม่
คน
มัน
มาสร้างได้ทั้งหมด 10 คน
มัน มันเล่นได้อีกนะ
อ้าว
คน
เราจะไปให้คุณไหมไอ้คุณได้ไหมเนี่ย
ไอ้คนเล่นได้
เล่นได้นะเพราะว่าเราเพิ่งจะยังไม่ไปนั่นเลยอะเราออกได้นะ
ยังใช่ยังไม่ไปไหนเลย
อ๋อ
โหลนเลย
เออมึงเติมหัวใหม่แล้วเหรอ
กูเติมไม่ทั้งตัว
ไอ้เรด
แบบ
กูโดนแห
แต่หน้ากากของกูก็ยังเป็นหน้ากากโคตรของกูอะ
อะไรกูปิง
เฮ้ย
อืม รู้ป่าวไอ้คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญไฟเลยนะ
เออ
ไอ้แป้งสร้างห้อง
อะไรครับ
เรื่องหกคนเรื่องหกคนอย่าพลาด
กูรู้กูรอยคุณเดินมาอยู่ไอ้คุณเดินมาใกล้ๆดิเพื่อน
ยู
โยแย่ละ
อ้าวแม่เป็นคนเอาเลยสร้างเลยสร้างเลยสร้างเลย
สั่งเลยสั่งเลยตอนนี้สั่งเลย เข้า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 กู
โอ้ยกู
เอาออกเลย
มึงไม่เดินถอยหลังแล้วกลับเข้ามาแล้วนี่มึงไม่รู้จักสูตร Roblox เหรอโอ้โหแม่งโป๊เลย
เอา
ยังแม่งโป๊เลย
กูมีแฮร์แล้วพวกเรามีแฮร์แล้วพวกเรามีแฮร์แล้ว
เฮ้ย
เย่กูแพ้แล้ว
เหี้ยกูมีผมละ
ร้านหลัก
ใครจะสร้าง
มากูสร้างเอง
ไอ้ฟุกค้าง
เอาไอ้ฟุก
ไปไป นี่หัวจ้าเดี๋ยวโห อะไร
เร็ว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 
เฮ้ยเข้า
ไอ้เหี้ยบ้านแน่นอนเนี่ย
เอา
ไอ้เข้า ประเพณีประเพณีประเพณี
กูเลยว่าถ้าตายกัน5 คนหรือเปล่าว่ากูจะ
มึงดูดิ
เอาห้อยเรียงกัน5 ตัวเลย
ยังไงดู
ไปโฟกเรียก
กูห้อยเรียงเลย
จะได้โมโค
ประเพณี
ไอ้มึงเห็นปริมาณทุกคนในการกระโดดในช่องแคบๆอะ
ไม่รู้จะมันคือประเพณี
แล้วถ้าเป็นคนกระโดดในช่องแคบๆนี่ล่ะ
ไอซีกูเดินไหลเลย
โดนว้าโดนว้าโดนว้า
เดวเยตึงตึงตึง
ยืนมองพยายาม
ไอ้แป้ไอ้แป้ไอ้แป้มึงดูพวกมึงดูกูดิพวกมึงดูกูดิ
ดูอะไรไอ้กูเป็นหน่วยพยาบาลไม่ฟัง
ไอ้เหี้ยเออเมื่อกี้
ขโมย
ทำอะไรเลย
ไอ้สั่ง50 บาทใครอะไปยิบปีไอ้สัส
ตังค์50 บาท
เหี้ยเมื่อกี้
ไอ้เราด้วย
โอ้สวยเนี่ย ติดหมายละ
ใจเย็นย่าจะไป
กรุณาขึ้นมาบนรางรถไฟเดี๋ยวนี้ก่อนที่มึงจะโดนพวกกูชนตาย
ใจ
ไอ้มันก็วิ่งอยู่นะ
ย่าถึงกันเลยนะใจจริงจังนะ
ปืนอะไรกัน
ทำไมคุณในน้ำบวมจังวะมึงกินเค้กเยอะเกินอะ
มึงอยากโดนโมโทมึงอยากโดนโมโทคอกเทลป่าอะไรสัตว์
ชนเลยคุณชนแม่ง
กูแล้วกูแล้วเคบูบี้เฉยอะ
เฮ้ยใครไปขึ้นคนนับ13
เฮ้ยชนแม่งเลยเดี๋ยวค่อยเก็บศพมาห้อย
เข้าไป
เดี๋ยวเก็บศพมาห้อย
เขาจะส่งมัน หรือว่าได้มาตายหรือเปล่าว่าโมโดนเอากระจายเลยนะ
พวกประจานนะ ประจานโซเชียลรู้เลยฮะ
ไงมันน่าเลยก็บ้านซอมบี้อยู่ มึงก็ยอด ไหนวะ
ไม่มีอะไรแล้วลายว่างเปล่าแล้วว่างเปล่าจริง
แล้วมึงอยู่ไหนอะไรไอ้สัตว์มึงขับมาดิ
ไปได้ไปได้ ไปได้
จะลงมาสูงเลย
ๆไปเลย
ไอ้มึงอยากกระโดดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
กูพูดแล้วนะกูว่ากูพูดแล้วนะ
ไอ้เตอร์อย่าบอกอยู่บนอ่ะ
ไอ้ไม่ได้วะ
ไอ้ยุงลาง
ไอ้มึงที่พยายามเดินขึ้นไปบนนั้นเลยได้โปรดถ้าเกิดมึงเดินขึ้นไปไม่ได้
มาร้ายมาไม่ดีมาร้าย
หมา
มึงอย่าเดินชนกูดิ
ที่มัม
ร้อนว่ะ
มึงก็เดินทำมึงไม่ทำตัวมาโรแลนด์ดิที่แห้ง อะไรอะไร
ตัวตั้งแต่ว่า
อย่ากระโดดลงนะไอ้โรคที่ใครกระโดดลงรอบนี้พวกกูไม่รับจริงด้วย
เฮ้ยข้างหน้ามีบ้านว่ะ
แม่เหี้ยอะไรอยู่วะ
ไหน
โอ้ที่ขายของที่ขายของที่ขายของ
นั่นโจรหรือเปล่านะ
ไหนวะ
ตัวเดียว
เฮ้ย อย่าพูดแบบนี้นะ
อะไรวะ
อย่าพูดแบบนี้นะ กูกลัวนะกูอยู่ข้างบนคนเดียวนะ
ระวังล่วงนะเตอร์โดนยิงหัว
ไม่ว่าจะเกิดวงดวงเดียวพวกกู ขอรับศพอย่างนี้
เอาประจาน
ความลับกูความลับกูแตกแล้วว่า
ข้างหน้ามีบ้าน
ค่าช่องหรือเปล่า
โอ้โห
ฉันอยากเดินเที่ยวข้างนอกของฉันมากเลย
ไม่แต่อะไรขายของวะบ้านอยู่ไหน My house ที่อะไรวะ
บ้าน
ไอนิซิตี้ ไอนิซิตี้
เฮ้ยกูมีเข้า มันจะหมด
ไอนิซิตี้
แล้วเข้าดี
เออหมู่บ้านหมู่บ้าน
บุก
แม่งหมู่บ้านใหญ่ด้วยแม่งกูทนไม่ไหวกูต้องกูว่าหมู่บ้านอย่างงี้ยังไงก็ต้องลงว่ะ
ลงดีลง
อันนี้บอบบี้กู
ลุย
ไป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 ลงเลย ไปทื่ออย่าไปด้วย
เจ้าไกลเกินไป
ใกล้เกินไประวังโดนบุกนะ
ไอ้กูมีโมโทค็อกเทล
เอ้ยหนัก
แรงนะไม่ทำเป็นเล่น
คนเล่นไฟคนเล่นไฟ
เลยดิ หายหมดเลย
ปนังกูคือ ไม่คิดเพื่อไอ้พวกคิด
กูโดนไฟเข้าตายแล้วบอกกูโดนไฟเข้าตายแล้ว
แม่ง ยังไม่ตายยังไม่แรงจัดเลย
อืมอาแป้ง
เฮ้ย รอมานี้รอมาเดือนนี้
อาแป้งอ่ะ
ไอเตอร์อย่ามาคว้างกระสุนดิ
เอ้ยมันไกลมืออะ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องลาเราเดินเก็บเองโอ้โห
ไม่เป็นไรเราตัวได้ ลากเลยชอบลากอ่ะไม่มีอะไรมาก
เอาหน้าไทยพื้นมาให้เขากดมา
แป้งตรงนี้ดิ
เอ้ยอย่าไปหาย
ต้องไปเถอะตา
แม่กูจะตายกูจะตายช่วยด้วยกูจะตาย
ไอ้วิ่งมาหากูไอ้วิ่งมาหากู
โอ้มึงแย่ตาย
นี่ไงร้านเนี่ยนี่ร้าน
ไอ้วิ่งมา
กูจะตาย
วิ่งมาหากูดิ
ไอ้แป้งเอ้ยเดี๋ยวนะข้างบนมีนั่นมีเม็ดคิดอยู่ใช่ไหม
นี่นี่นี่มันอยู่ที่กูสองอันเลยเนี่ย
มีปืนไหม
เออไอ้เหี้ย
ไปขอเก็บตัวไปกูห้าความมีใครเอง
แม่งกูห้าล้านดอกกูห้าล้านดอกสเตอร์ไปเลย
เพราะว่าควรเข้าไปในเมือง เพราะว่าเดี๋ยว มันจะมืดอ่ะ
ใช่
รู้เปล่าว่าถ้ามือเราเราควรทำมาดูสลาแล้วก็รวมกันนะ ตีมันดีครั้งเลยตีมันดี
โบดโบดโบดกูต้องการโบดอ่ะใครที่แตกอยู่ตรงนู้นวะ
แล้ว
ไอ้
ยิงเลย
เฮ้ย
ใครตาย
ตกใจหมดเลยโลกคิด
เดี๋ยวแม่งเก็บเลย
ตาย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
โอ้โห ตาย
เอออย่าตายนะ
แห้งไฟเต็ม
มึงจะตายนะ
เป็นหนึ่งกูเอาศูนย์ไปแป้นะไฟไปเลย
ไอ้ซอมบี้เขานั่งกูซอมบี้เขานั่งกูไอ้ซอม
มึงเอาอะไรไปอะไอ้
นาย
กูเห็นนะ
เอออะไรเนี่ยไอเดียวอะไร
ไอ้ได้ขับกระบะใหม่
เดียวอะไรเดียวอะไร
เพราะว่าเราควรไปกันดีกว่านะ มันมืดเหรอ
แป้ง
เฮ้ยกูเจอข้อดีว่ะอะไรเนี่ยไม่เก็บไป
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
คือซอมบี้บ้านเลยตีหัว
ซอมบี้คือซอมบี้บอกลงบอกลงไม่ได้ไม่ได้
เข้าบ้านเข้าบ้านกูเข้าบ้านเข้าบ้านก่
บ้านอ่ะ คืนซอมบี้เหรอ
เฮ้ยคืนซอมบี้หรือคืนผี มึงเอาดีนะพอเมื่อกี้อยู่ดีโต๊ะกูโดนล้างออกไปโดยที่กูยังไม่ทำ
เฮ้ย
คือซอมบี้คือซอมบี้
แป๊บนึงรอกูด้วยรอกู
ไปอะ
เฮ้ยคุณอะไรคุณอะไรคุณอะไรคุณหน้ารถ
ไปใช่ป่ะใช่ไหมสรุป
ไปเลยไปเลย
ไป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 
ใน
แป๊บนึงกูขึ้นรถไฟไม่ได้กูขึ้นรถไฟไม่ได้
ไม่
เอากูวางดีๆ
ไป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 
กู
วางดีๆมันปิว
อะไรคุณอ่ะ
กูหาทางกลับไม่เจอไปนึงกลับมาวิ่งไปกูหาทางกลับไม่เจอ
เอา
หากลับไม่เจอ
มึงวางดีๆดิเตอร์มันปิว
ไม่ใช่ใครกู
ตัวกู
ไอ้ตา
นะ
เอาเอา
เฮ้ยตัวกู
มาแล้วกูมาแล้ว
ไอ้ควายเอ้ย
ไป
เอาความลับกระจายเลยมึง
เอา
ไปเนี่ย
กูก็ตายไปนะ
นี่กูเครียด
เออเออเอ้ย
เดินชน
ขึ้นมาดิ
ไปไปไป
ขึ้นมาดิ
ไปเลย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 
ไปดี
มันมาแล้วไปเลย
ไปดี
ไปไปไปด่วนด่วนด่วน
กู เอากูละ
ก็นั่น
เนี่ยโมอยู่เนี่ย
ก็หลอยอยู่
อยู่เนี่ย
ก็หลอย
ไหนมันอยู่ไหน
เอามันไม่เชื่อกูเอาไอ้พวกเชี่ยนี่
หัวมันอยู่
เชื่อกูด้วย
โอ้ย
เหัวมันอยู่เนี่ย
ให้ไป
อืมถ้างั้นกูก็จะมาในตอนเช้า
เออ
แล้วมึงไม่เชื่อกูไว้ด้วยล่ะไอ้เชี่ย
ไม่เป็นไรมันไม่แค่2,000 เมตร
ดูว่า
กูเห็นหัวมันอยู่
ดูว่ามันดิ
ฟังก่อนกูเห็นหัวมันอยู่
คือหัวมันอยู่ตรงนี้นะหัว
ล่ามันอยู่นู้นนะมันอยู่นู้น
เรา
เออใช่นะมาแล้วนะ
โคเราต้องมีบ้านด้วยไม่เป็นไร
แม่กูยังไม่กดล็อกเลยอ้าว
อ้าว ปิว
แต่หัวเนี่ยผูกเนี่ย
เนี่ยไอ้เต้ย
ผูกเนี่ยเรื่องแต่หัวเนี่ยผูกเนี่ยกูติดไปเลย
อะไรไม่เชื่อกูแล้วโอ้โห
กูติดไปนาน
ไอ้ฟุก
เราจะโยนเลย
อย่าไอ้ฟุกไอ้ฟุก
เอาหัวมาใกล้ๆดิเอาหัวมาใกล้ๆทำภาพวิดีโอกูจะถ่ายวิดีโอถ่ายใกล้ๆดิ
เรามีบ้านนะข้างล่างเรามีบ้านเอาเปล่า
เอากูกลับไป
ไอ้ฟุก
มึงก็อยู่อย่างเงี้ยเต้ย
นี่มึงอยู่
ตัวกูไปด้วย
รถไฟโทมัส
เดี๋ยวกูมาดูข้างล่างก่อนนะ
ผูกนี่
อย่าไปนะกูดู
ผูก
ทีม
ไม่นี่ไงรถไฟโทมัส
อย่าบังดิ
รถไฟโทมัสรถไฟโทมัส
ไอ้เอามันมาใกล้ๆกูดิกูจะถ่ายรูป
ไหน
กูจะถ่ายไว้กูจะถ่ายไว้
ครับ
ไอ้ปุ้นอย่าบังดิปุ้น
ใช่ไหมเหรอ
มึงเอากูขึ้นมาดิว่ากูจะยื่นให้
ข้ามเนี่ยดีไหม
เฮ้ยถือแล้วกูเอามาเอาหน้ามาจ้อกูเอาหน้ามาจ้อกู ถือน้ามาจ้อกู
กูโดนทิ้งนานเลยนะ
Let's go let's go
เอาวิญญาณกูไปด้วย
ไอ้กูไม่เข้าใจว่ากูมีเทียวติดอยู่ข้างหลังกูใช้พูดทำไมวะ
เอาหัวมากูจะไปทำเป็นโทมัสรถไฟมีฮะ
ในโบนะครับใครได้บอก
นี่ไงพุกรถไฟโทมัสโทมัสโทมัส
เอาหัวกูขึ้นไป
มันทำได้ไม่ได้
ไอ้น่าจะโทมัสมึงไง
จัดลงไป
ทีม
เอ้ยใครมีตังค์ซื้อเวทีนี้
กูไม่ทำอ่ะ
เอากูขึ้นไปเอากูขึ้นไปกูไม่อยากเล่นยาวแล้ว
มันลงไปแล้ว
ไอ้ผีนี่ยังไม่เห็นใครกินข้าวเลยวันนี้
เราจะอยู่ตรงนี้อีกสักคืนหรือไง
มึงดูมึงพวกมึงดูป้องไฟดิ
กูว่าเราควรอยู่บนนี้อีกสักคืนนะที่เนี่ย
แม่ดูป้องไฟดิ เฮ้ย
กูอยากเห็นความจริง
ไอ้เอานี่ไอ้เอากูนี่เอานี่เอานี่นี่กูจะไปไว้ใกล้เตอะ
อืม
เราจะดิ้นทำไมเรา
ไอ้เอามานี่กูจะเอาไปไว้ใกล้เตอะ ไอ้เตอะอยู่
อืมกู ว่าคนเราควรชุบมันไหม
อยู่ในบ้องไฟอ่ะเดี๋ยวกูพาไปเอง
เอาไงอ่ะเราจะอยู่ที่นี่อีกสักคืนไหมอ่ะ
อยู่
อืมไอ้ไม่รู้ว่ามึงควรซื้อไม่คิดนะ
กูไม่มีตังค์
ไอ้ไม่มีตังค์ 52 บาทเลย
เออ
มาคุณ เดี๋ยวกูจะให้มึงอยู่ใกล้เตอเลยกัน
ไม่ไหว
ซื้อแบรนด์เนตมา
ไม่ไหว
มานึงไอ้เตอมันอยู่ตรงเนี้ยเอาหน้ามองมันเออ
แล้วเขาไม่มีใครเชื่อว่าโอ้โหสุดท้อ
กูโดนลงตังค์ว่ะไอ้ซื้อไม่คิดมาละไม่ต้องห่วง
มาแล้วมาแล้ว อืมชุบได้ป่าวะ
แล้วรถไฟอยู่ไหน
ไอ้เตออยู่ในดู ไอ้เตอในดูอะ
เราต้องเอาทัวร์ไปไหม
รู้ว่าเราชุบไม่ได้รู้ป่าวว่าเราต้องเดินกลับไปรับมันนู่นนะ
โอ้
โอ้ยเช็คมาหัวเลย
ถ้างั้นกูเอาหัว
ไม่ได้วะ
เราไปรับอะเดี๋ยวกูเอาหัวไปด้วยเอาหัวหัวเฮ้ยหัวหัวหัว
แล้วมันจะขับรถทำไมเราโรคจิต
ไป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 นำทางไปนำทางไปนำทางไป
ไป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 เอาเดินทาง
ไปไปเอาเดินทางเอาเดินทางไปไปไป
เอ้ยมึงดูมึงดูมึงดูไอ้
อืมคนชุบได้
มึงดู
เรา ตามห้าซากเพื่อนที่ให้ไป
อืมกูว่า
เดี๋ยวกูอยู่ไอ้ผูแล้วกัน
กูว่ามันใกล้มืดแล้วนะ
โลเคที่ของดีของหา
เลี้ยวกลับเลย
งั้นกลับก่อนแล้วกัน
งั้นกลับก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเอาตัวกูไปด้วยก่อนเฮ้ย
งั้นกลับก่อนแล้วกัน
พวกมึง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  โอ้ติดไม่ได้ว่ะ
ไอ้ไม่กูไม่กูไม่กูไม่ได้กูติดเองมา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 
แล้วมึงเอามันแล้วมึงเอาไอ้เติร์ดจูบทำไมเอ้ยอย่ามาจูบกูโรคจิตน่ากลัว
ทำไมเลือกที่ต้องรู้ว่ากูวะ
พวกมึงพวกมึงเอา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 
เดินหนีเลย
เออ
เดินหนีเลยไปดีกว่าใช่
เออกูไม่เข้าใจว่าจะแย่งกูไม่เข้าใจว่าจะแย่งกันเล่นหวยเตอร์ทำไมวะ
เอ้ยไอ้พูดไอ้พูดไอ้พูดเอ้ย พวกมึงพวกมึง
เอาหัวมา
ไอ้พูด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 อยู่นิ่งๆ
เอาตัวกูที่
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
จูบเลย ผมโม
กูดิ
ขอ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 
ๆเอาไปเอาไปเอาไป
อืมจะแม่งแย่งกันเล่นเลย
อีกอยากเล่น
ไปกันใช้ไป
อยากเล่นมั้งอยากเล่นมั้งเอา อยากเล่นมั้ง อยากเล่นมั้ง
ไอเตอร์โคตรละทดอะไอเตอร์โคตรละทดอะ
แดงแดง
เออมันยัง
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นทั่วกูไอ้เหี้ย เอากูคืน
อืม
ไอเตอร์
นี้สิ รอเลยกูท้อเลย
กูยังไม่ได้กูจำได้ว่าตอนแรกกูเอาไอเตอร์ติดไว้กับรถไฟดีๆแล้วนะ
แล้วมันแล้วตัวมันไปก็มันไปอย่างเดียววะหัวอยู่นี่ไปแล้วตัวหัวอยู่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ โทไอ้ปุ๊ไอ้คุณติดรถไฟโทมัสดิ
เฮ้ย
ตื่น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 
ตัว ความจริงคือไอเตอร์มันไม่มีตัววะมันแค่หัววะหรือมันคือเอเลี่ยนวะเตอร์เตอร์เป็นเอเลี่ยน
โปร
เออ
บัสบัสโปรบัส
เตอร์เป็นเอเลี่ยน
เดี๋ยวกูลองออกเข้ามาดูว่าหัวกูจะอยู่ตรงไหน
จ้า
จะมึงขับนะ
เอ้า
เตอร์พวกกูเล่นอยู่
เอามาละ
ไปเราเล่นอยู่ไม่นุกเลยว่ะ
โอ้กำลังมัน
เออกำลังวัน
ไม่นะ
ไอ้เหี้ยไอ้ลูกเป้าฟันงี้ลูกเป้าฟันงี้ที่กูปาไปตายหมดนะ
ลูกบาส
เฮ้ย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 
ไอ้พวกได้ปลา
กูอยากกินสเต็กมาดิดิ
แล้วมึงจะเอาหัวกูไปผจญภัยด้วยหรือไงวะ
ไอ้พวกปลาใส่ไอ้ดิ
อืมไม่กูอยากลองว่ามันจะปาเข้าเพื่อนได้ป่าวะ
ปลาใส่ไอ้
เฮ้ยมัน
ลองเดียว
มึงร้องไอ้ไอ้อะ
อะ
ไม่ได้วะแต่ถ้ากูว่าเกี่ยวกูลงเข้าได้นะ
อ๋อ อ้าวเหี้ยมึงไม่ให้กูออก
อ้าวพวกกูร้อนแรง
อ้าวปาเข้าไม่ได้แต่ไม่โยกกูปาทิ้งเลย
ไม่ได้
จะปลาที่ไว ไม่เข้าใจว่าทำไม
แม่งไม่ให้กูออก
จะเอามาปลาเล่นทำไมวะมึงรวยเหรอ
อยู่ไหนวะ
อ้าว
โอ้
เออ
ทีนี้เตอร์เลยเราไม่อยู่ทีนี้อีกสักคืนแล้วเพราะว่ามันจะมืดแล้วนะมืดละ
อย่าบอกว่ามันเอาเข้าไปไปเกิดตรงนี้
มันไม่ให้กูกลับไป
เออมันมาก็ไม่ใช่
โอ้คืนจันทร์เต็มดวงซะด้วย
ดวงจันเต็มดวงเอารวยเละ
คืนราบต่าง
อ้าวมึงรวยแล้วกันตอนนี้พวกกูรวยแล้ว ใช่ไหมไอ้เหี้ย
คืนราบต่างไง
แล้วตัวกูทำไมอยู่ตรงนั้นล่ะทำไมพวกกูไม่ไปด้วยอ่ะ
แล้วหัวมึงอยู่ไหนอะเตอร์
อ่าตอนนี้พวกกูอยู่นอกแบบแหละ แบบมันจะเข้าก้อน
จะให้ไหน
วะ แล้วว่าไงวะ
ทำไมกูไม่เห็นมันอยู่ในเซิร์ฟอ่ะ
กูออกละมันไม่ให้กูเข้าใหม่อ่ะ
อ้าวห่วง
เพราะว่ามึงบักไปแล้วไง
เพราะมึงไม่มีห่วงไงเต้ยเขาเลยไม่ให้มึงเข้ามาเพราะว่าเดี๋ยวมึงจะกลายเป็นพี่หัวครับมึงกูตอนนั้น
แจ็คโอเลนเทิร์นเนาะ
ไม่อันนี้ไม่ใช่แจ็คอันนี้คือแจ็ค
เอาตายเลยแม่งเขามาเกิดในเมือง
แจ็ค
โอ้ยกูไอ้ฟุกกูขอตังค์กูบ้างกูขอตังค์บ้างกูต้องการจริงๆ
ไอ้มึงรวยแล้วหยุด
ไม่
กูมีแค่32กูมีแค่ 32 you know
มีคุณบ้าง
ซ้ำพวกกูมีสู้ไหนพวกกูมีสู้มึงมีซ้ำซ่องพวกกูมีสู้
กูมี5 บาท
เออไม่แต่ว่าเรามึงว่าตังค์มึงน้อยอะมึงดูพวกกูด้วยต้องคิด
กูมีบ้าแล้วตอนนี้ กูรวยแล้ว
บอกตังน้อยดูคนรอบข้างด้วยว่าคนรอบข้างนี่แทบจะกินยาอะไร
อ้าว กูรวยแล้วแหละอ้าว
ไก่ อ้าว
ไอ้กูฟ้องโรงแรมแน่แย่กูฟ้องเนี่ย
เอาแป้งถ้างั้นเราเป็นหน่วยเก็บศพที่ไทยละกันนะ
ฟ้องดีเฮีย
รวยแล้ว
แป้งถ้างั้นเราเป็นหน่วยเก็บศพละ
เฮ้ยทำไมมึงต้องเอาแชทไอออมแปะไว้ตรงนั้นด้วยวะเตอคุณ มันต้องพอ
ไอ้ปุ้นหลังมึงไอ้ปุ้นหลังมึงไอ้ปุ้น
อะไรเนี่ย ประมาณนี้เลยไหนๆก็มาละเอาตังค์มาให้กู
เอาตังค์เลย ไปดิ
ผู้เล่นบุคคลที่หกของเราได้หายไปแล้วอะ
แม่งแบบ ไม่อยากให้กูเล่นน่ะโอ้
20
ไม่อยากให้มันเล่นเราพวกกูเล่นจนเขาไม่อยากให้เล่นมากกว่า
20 บาท
เอออาจจะ
ไม่เป็นไรเพราะ
อ้าวแล้วไม่ตายตรงนี้ตายตรงบันไดกูรู้แล้วแหละ
อ้าว
เว้ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้กูได้แค่ตัวเดียวเองไอ้เหี้ย
อ้าว
กูก็ได้ตัวเดียวจริงๆกูจะได้สองตัวด้วยซ้ำมันถ้าเกิดมึงไม่แย่งกู
ใจไอ้มึงมันช่วยช้า มาลักกักมาลึกกึกมากเลยไอ้
ไอ้เหี้ยกูฟ้องโรแลนด์แน่มึงระวังโรแลนด์คอมโบเยอะแตกนะ
คอมโบกูจะบ้าตายอยู่แมปอยู่ดีแม่กระชากคอมาใช่
กูฟ้อง
อ้าวเช้าแล้วไปเลยไหมพอไอเตอร์มันให้ไปแล้วให้ไปจากระบบสุริยะแล้วอะ
ก่อนไปกูขอซื้อเป็นทิศก่อนเพื่อไอ้พวกส้นตีนตาย
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
เออเอา
ไอ้พวกเรา
ใครได้ออกมาแชร์จอให้กูหน่อยกูอยากเห็น
จอบกูต้องการจอบ
เราจะขับไปไหนนะ
จอบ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 อะไรก็ได้อาวุธอะ
กูซื้อทิ้งไว้มึงเก็บอะไร
แป๊บ
แชร์จอแล้วเล่นได้มั้งวะแชร์ให้กูดูหน่อย
กูก็กระดึบกูก็กระดึบทีละ1 กิโล
เออดีว่าตีมัน
เข้าไปเองลงไป
แชร์จอเล่นได้ปะ
ไอ้คุณเอาไปอันนี้ห้องมึงคุณอันนี้ห้องมึง
รอนู่น
ฟุกนี่อันนี้ห้องมึงฟุก
เอา
ส่วนที่เหลือ5 อันห้องกู
กูแบ่งกันแม่งไม่เท่าเทียมอยู่นะ
กูเผลอล่วงเฮ้ยเฮ้ย
หยุดดิหยุดดิ หยุด
หน่อยก็ดีหน่อย
หยุดดิจะเข้าทำไมแล้วหยุดกันเด
เออมึงจะทิ้งไอ้แล้ว
อยู่ได้เหี้ย
ขยับคนมาให้เร็วกว่า
ทำไมกูเห็นไอ้ปุ้นเดินค้างวะ
เฮ้ยไม่
หรือว่ากูคิดเอง
นั่นฟุกนั่นหมาใช่ป่ะนะนั่นข้าวนะ
เอ้ยกูเห็นเหมือนกัน
มันคืออะไรวะ มันคือหมาแล้วอ้าว
เฮกหมาโห
ยูนิคอร์นซี่ตรงข้างล่างอ่ะมันจะเปลี่ยน
แล้วกู
ฟุก
โอ้ยลองแล้ว
ดีนะดีนะนี่มันไม่มีโจร
กี้กูกาตบแรกคนดังเข้าไปปุ้นกูปิวเลย
เจอฮาคีเข้าไป
ไม่กูเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นเหรอทั้งที่กูกำลังแทะกล้วยอยู่เนี่ย
เชื่อมือทำไมคู่อะ
แล้วแม่มด กูครับ
เยอะ เอ้ยเดี๋ยวกูฟ้องกระทรวงสาธารณสุขนะมึงเอาปืนคู่พวกกูอย่างเงี้ย
มีฝูงม้าอยู่ว่ะแต่ไม่มียูนิคอร์น
ยิงมันดิตักนัด
ร้านกูอ่ะ
งง
เดินเลย
อย่าตะกี้กูนะกูล่วงไงนะ
ปิว
อย่าแตะกูนะ
ไอ้กวน ที่จะไปที่ได้แป้งกูไอ้แป้งลอยไอ้ยาแมงเข้าไปมา
มาปลารายมาปลาไม่ดี
แล้วควรลงเมือง
ไม่รู้ป่ะว่ากูให้ตัวเองไล่เข้าไฟไอ้คบเพลิงเรื่อยๆ
มึงดูมาดิมาเต็มเลยไอ้พวกผู้หญิงมาดิ
เอง
แค่ใจบาปว่ะ
ใจบ้าอะไรไอ้ใจมาห่างเหรอ
โอ้
อะไรเนี่ยกูไม่จริงเลยสัตว์
เฮ้ย
ข้างหน้ามีเมือง เมือง
ทำไมตัวมันว้าไปเรื่อยวะ
เอ้ย เกมที่กระสุนเยอะ
มันกัน
หยุดเลยหยุดเลยไกลไกลเกินตายหมดคันเดี๋ยวตายหมดคันเดี๋ยวมีชั้นเฟล
คุณลงมาเลย
ข้าไปได้คุณข้าไปได้คุณข้าไปได้
เอาให้มันไกลๆกูเดิมไอ้เหี้ย
รู้รู้รู้ไปไป
ลงต้องการอะไรนี่
ไปใคร
เอาหมดต้อง
โก้ let's go
เย้
เอาเลย
มาเลยมา
ไปเอาละแล้วเวลา
ไม่รู้มาไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ปล่อยให้เขาเคลียร์ไป
ไอ้พวกมึงมีกระสุนลูกซองอีกบ้างไหมวะ
เอาเขา
ไอ้เหี้ยจะบึนโจไอ้พวกด้วย
ตีมันตีมันตีมันตี
นี่ธรรมดาเราเป็นนี่ธรรมดา
ตี
ซอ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 
ตีมัน ไอ้นี่ต่อไอ้นี่ต่อแม่ง
กูขาดแค่5 Robux เองอะเออกูอยากได้5 Robux เลย
ตายแล้วข้อมือแล้ว
กูมี6 Robux อะเตอ
เออไอ้ลั่งไอ้ลั่งไอ้แกกูเอา
โอนแล้ว
หนีมันกันเนี่ย
โอนยังไง
โอ้ย
มันโอนได้นะ
กูว่ากูต้องขายยิ่งกว่าอีก5 Robux ว่ะ
มันโอนได้แต่มันรู้โอนอะไรวะเฮ้ย
โอ้ยติดโอ้ยเอ้ย
กูจะตายอ่ะกูจะ
อ้าวป้ากูไม่ต้องการลูก5 Robux อะ
กูตายเลยเหี้ยแม่งความลับกูตายเลย
ไม่ตายนะ
ตายวะ
โอ้ยเตอร์ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ความลับกูกระจายเลยแม่ง
ตายแล้วไอ้
เหี้ยแม่งกูความ
ไอเตอร์อะไรไอเตอร์มันหายไปแล้ว
เออกูกลายเป็นวิญญาณร้ายแล้วไอ้
อืม
กูแค้นกูแค้น
ความลับกระจายเลยมึงอะไรวะเนี่ยฟุกกำลัง
ร่างอะมันจูบร่างอะกูเจียวแทนนะรู้เปล่า
ตอนเนี้ยความแค้นกูขึ้นอยู่กับไอ้ปุ๊กละ
ใครมีกระสุนลูกซองไหมไอดีอีบุลเลต
ความลับกระจายเลยไอ้
เที่ยวแล้ว
ก็ตกใจ
กูต้องการลูกซองกูต้องการปืนลูกซอง
บนอะไรไม่ฟังกูเป็นหน่วยเติมเชื้อเพลิงไอ้เหี้ย
ปืนร้านปืนอยู่ไหนร้านปืนอยู่ไหนพากูแบบปืนหน่อยไงเจอแล้ว
ปุ้นรูปปั้นทองปุ้นหันมาหันมารูปปั้นทอง
ใครเนี่ยไอ้เหี้ยใครเนี่ย
ขอ